The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106 สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ดร.พีนะครับ เป็นประจำทุกวันศุกร์กับรายการ The Practical Life นะครับ ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106 นะครับ ก็บ่าย 2 โมงครึ่งโดยประมาณมารับชมรับฟังเรื่องราวดีๆนะครับ ที่จะหยิบยกมาพูดคุยกับเรา วันนี้ผมก็จะพาพวกเรามาพูดคุยกันในเรื่อง ถ้าอยากจะรับพนักงานเข้ามาทำงานกับบริษัท ถ้าเป็นไปได้อย่าเลือกพนักงานที่มาจากบริษัทใหญ่ๆ ในต่างประเทศครับก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าอย่าเลือกพนักงานที่มาจากบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น Apple Google นะครับหรือ Microsoft หรืออื่นๆ มันมีเหตุผลนะครับว่าทำไมเขาถึง แนะนำอย่างนั้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการรับคนจาก บริษัทใหญ่ๆเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้มีข้อดีนะครับ อยากให้มองทั้งสองด้าน แต่มันก็มีข้อเสีย ไม่น้อยเช่นกัน เอามาพูดถึงข้อดีก่อนดีกว่า จะได้เห็นภาพ ด้านดีก่อนนะ ถ้าเราเป็นบริษัท ขนาดใหญ่กลางเล็กผมไม่สน แต่ถ้าเกิดว่าเวลาเราจะหาใคร อยากจะได้ทีมงานเพิ่ม มันหนีไม่พ้นอ่ะ เราก็จะพยายามไปหาคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกับ บริษัทของเรา ไม่พ้นคู่แข่ง ไม่พ้นบริษัทใหญ่ๆ โดยเฉพาะบริษัทที่ใหญ่กว่าบริษัทเราอีก เพราะเราคาดหวังอะไร นี่คือข้อดี 1. คาดหวังประสบการณ์ คาดหวังความเป็น expert ของเขา เรามักจะคิดว่าการที่ได้พนักงานเนี่ยที่อยู่บริษัทใหญ่ๆ บริษัท well-known บริษัทที่มีชื่อเสียงเนี่ย ต้องเป็นคนเก่ง ต้องมีความสามารถ ต้องมีความรู้เยอะ ต้องมีประสบการณ์เยอะ และพวกเขาน่าจะมาเติมเต็มในสิ่งที่บริษัทเราขาดได้ นี่คือมุมบวก ที่ส่วนใหญ่เราจะคิดด้านนี้กันนะครับ ส่วนที่2เรื่องการพัฒนา เรื่องของ learning and development นะครับ เราก็จะมองว่า บริษัทใหญ่ๆเนี่ยมักจะมีแผนมีระบบมีระเบียบในการพัฒนาบุคลากรที่ดีอยู่แล้ว การซื้อคนเก่งเข้ามาเนี่ย ประหยัด ไม่ต้องเทรนอะไรเขาเยอะเขาเทรนมาแล้ว น่าจะซื้อมาแล้วใช้ได้เลย นี่ก็เป็นข้อดีที่หลายครั้งก็เอามาเป็นเหตุผล ในการหาคนเก่ง จาก บริษัท มีชื่อเสียงหรือบริษัทใหญ่โตนะครับ อันที่3เรื่องของ networking เราก็จะมักจะเชื่ออีกเหมือนกันว่าเฮ้ยคนที่มาจากบริษัทใหญ่ๆเนี่ย น่าจะมี ช่องทางทำมาหากินเยอะเหมือนกับว่า มีช่องทางในการทำธุรกิจถ้าเราได้เขามาอยู่กับเราเนี่ยเขาอาจจะแนะนำคู่ค้าลูกค้ามาให้เราได้เหมือน รับเขามาได้ลูกค้าเข้ามาด้วย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในเหตุผลเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้อที่4มันเป็นเรื่องของ credential หรือ creditability ความหมายก็คือว่า หลายครั้งเรามักจะมี เขาเรียกว่า bias กับคนที่มาจากบริษัทใหญ่ๆ bias ไอ้ที่ว่ามองว่าดี เพราะการที่คนคนนี้อยู่บริษัทใหญ่ได้เนี่ยเขาต้องเก่งเขาต้องมีความสามารถนะครับ ก็เหมือนเป็นหลักประกันว่าองค์กรระดับนั้นน่ะถ้าเราได้คนนี้มาจากที่องค์กรนั้นเนี่ย เขาน่าจะดีนะครับ แต่ผมไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะ ก็อาจจะมีทั้งดีทั้งไม่ดีปนกันไป เดี๋ยวเราไปพูดในข้อเสียแล้วกันนะครับ ข้อที่ 5 เรื่องของ global mindset คือการอยู่บริษัทใหญ่เนี่ย เวลาเราได้พนักงานจากบริษัทใหญ่มา เราก็จะมีความคาดหวัง บวกกับความเชื่อที่ว่าพนักงานคนนั้น แคนดิเดตคนนั้น ต้องเอามาให้ได้ เพราะว่าเขามีมุมมองที่กว้าง นะ มีภาพใหญ่รู้ game plan อะไรต่างๆ เต็มไปหมด นี่ก็คือข้อดี ซึ่งหลายๆข้อมันก็เป็นจริงนะครับ และก็หลายๆข้อก็เกิดจาก bias ที่เราคิดไปว่า เมื่อเราได้คนหรือไปหาคน จากบริษัทใหญ่ๆเนี่ย เราจะได้สิ่งเหล่านี้กลับมา อย่างที่ผมบอกข้อมูลที่ผมเอามาพูดเนี่ยมาจากประสบการณ์ส่วนตัวนะ จะพูดถึงข้อเสียแล้วนะ และดันตรงกับสิ่งที่ผมได้เห็นมา ในเว็บไซต์ต่างประเทศแล้วก็ในคลิปที่มาจากต่างประเทศ ซึ่งเขาแนะนำว่าอย่ารับ ถ้าเป็นไปได้จงอย่ารับคนจากบริษัทใหญ่ มันมีเหตุผล ข้อเสียข้อแรกก็คือเอาภาพรวมก่อน บริษัทใหญ่ส่วนมากก็จะมีพนักงานเป็นจำนวนมากเนาะนะครับ แล้วก็ ด้วยความที่องค์กรเนี่ยขนาด มันใหญ่ อาจจะเป็นบริษัทระดับโลกนะครับ มันมีทั้งคนดีและไม่ดี ปะปนอยู่เสมอในองค์กร มีทั้งคนที่เป็นตัวจริงและตัวปลอม หรือแม้กระทั่งเป็นกาฝากในองค์กร ปะปนอยู่แล้ว มันก็เหมือนสังคมทำงานในทุกๆองค์กรนั่นแหละนะครับ หลายครั้งเราเจอปัญหาว่า เราใช้การคัดกรองโดยการที่อยากได้คนจากบริษัทใหญ่ แต่พอรับเอาเข้ามาจริงๆแล้ว มันคนละเรื่องมันไม่ตรงปก สิ่งที่เขาพูดในเรซูเม่สิ่งที่เขาเขียนในเรซูเม่ ว่าเป็นเจ้าของหรือมีบทบาทในโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้ หรือสิ่งที่เขาพูดตอนสัมภาษณ์เนี่ย กับผลลัพธ์ที่เขาทำเนี่ย มันตรงกันข้ามเลย ใช่เขาอาจจะอยู่ในโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ที่ เขาเคลมว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้เขา มีชื่อเสียงมีอะไรต่างๆ แต่อย่าลืมว่าในโปรเจกต์ใหญ่ๆที่เขาเล่ามาเนี่ยตัวจริงมันก็มีอยู่ในนั้น แต่บังเอิญเขาเป็นแค่ตัวสำรอง หรือตัวประกอบในโปรเจกต์นั้น บังเอิญได้เกี่ยวกฐินโปรเจกต์นั้นเข้ามาด้วย และใช้ชื่อโปรเจกต์นั้นในการเอามาทำมาหากิน เช่นมาหางานใหม่ คนพอเห็นว่าคนนี้ อยู่บริษัทยักษ์ใหญ่เคยผ่านโปรเจกต์ชื่อดังมา ก็ไม่ได้เอะใจว่า เขามีบทบาทในโปรเจกต์ชื่อดังตรงนั้นเนี่ยในบทบาทไหนกันแน่ บทบาทอาจจะเป็นแค่เสี้ยวเดียวเนี่ย แต่พอไม่ได้ สนใจในรายละเอียดเนี่ยก็อาจจะตัดสินใจรับ คนพวกนี้เข้ามา แล้วมาเจอปัญหาตอนที่มาทำงานจริงๆ ก็คือว่าทำไม่ได้ ทำไม่เป็นไปไม่เป็นนะครับ นี่ก็จะเป็นปัญหาให้กับองค์กรได้เช่นกัน ซึ่งเนี่ยคือข้อที่ต้องควรระวังนะครับ อันถัดมานะครับมันก็จะเป็นประเด็นเรื่องของ culture คือคนเนี่ยเวลาเขาอยู่กับบริษัทใหญ่ๆนะครับ บางทีเขาคุ้นชินกับ วัฒนธรรมองค์กรขนาดใหญ่ แต่พอเราเป็นบริษัทขนาดกลางหรือเล็กเนี่ยอยากได้คนที่อยู่บริษัทใหญ่เนี่ยมาร่วมงานด้วยเนี่ยบางทีพวกเขาก็ปรับตัวไม่ได้นะครับ ไปไม่เป็น แล้วเราเจอปัญหาแบบนี้เยอะ ผมเองก็เคยเจอและเคยพลาดนะครับ รับคนจากบริษัทใหญ่มาเนี่ย แต่บริษัทเราเนี่ยก็เป็นบริษัทใหญ่เหมือนกัน เป็นต่างชาติเหมือนกัน แต่รูปแบบโครงสร้างองค์กรเนี่ย เราเป็นบริษัทที่ใช้คนน้อย ทุกคนต้องสามารถทำงานหลายอย่างได้ แต่เราไปรับคนจากบริษัทใหญ่มา ที่เป็นบริษัทที่มีโครงสร้างองค์กรที่มีคนเยอะมาก แต่ละคนก็ทำงานแค่เล็กๆน้อยๆนะ แต่พอมาอยู่กับเราปุ๊บทำไม่ได้เว้ย ที่ผ่านมาเคยมีแอดมินหลายคนคอยช่วยทำงานให้ พอต้องมาทำเองในหลาย ๆ เรื่อง เพราะไม่ได้มีแอดมินให้กับทุก ๆ เรื่อง ทำไม่ได้ทำไม่เป็น อยู่ได้ เดือนเดียวเองนะ ก็เลยต้องตัดสินใจลาออกในช่วงทดลองงาน อย่างนี้ก็เจอปัญหาได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ เรื่องของ กรอบความคิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ creativity ก็ดีนะครับ การกล้าคิดอะไรใหม่ ๆ คิดนอกกรอบอย่างเงี้ย หรือการกล้าได้กล้าเสี่ยง หรือการกล้าเสี่ยงเนี่ย บางทีเราไปได้คนจากบริษัทใหญ่มากๆนะ ไอ้บริษัทใหญ่มากๆเนี่ย บางทีเขาก็ไม่ได้เปิดโอกาส ให้พนักงานเนี่ยกล้าเสี่ยง กล้าลองสิ่งใหม่ ๆ ได้เยอะ หรือบางทีกระบวนการเนี่ยเพื่อจะได้นวัตกรรมมันต้องผ่านการหลายขั้นหลายตอนมีกระบวนการเยอะแยะเต็มไปหมด บริษัทใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ แต่พอเราจะเลือกเขามาทำงานกับบริษัทขนาดกลางหรือเล็กเนี่ย มันก็จะเจอปัญหาว่าคนที่เราเลือกมาแล้วเนี่ยไม่ใช่อยากได้มาแล้วเนี่ย มันทำไม่ได้ เพราะว่า มันไม่คุ้นชิน มันไม่เคยถูกฝึกมานะครับ เป็นพวกไม่ play safe ซะมากกว่าด้วยซ้ำคือไม่อยากเสี่ยง ไม่อยาก ลองเพราะมองว่าเคยอยู่บริษัทใหญ่ๆมาแล้วเขาต้องการให้เล่นเกมที่มันความเสี่ยงต่ำนะพอมาอยู่บริษัทกลางบริษัทเล็กบางทีมันต้องคิดนอกกรอบอ่ะมันต้องคิดที่มีความคิดสร้างสรรค์เยอะๆใช้ความคิดที่มีความคิดสร้างสรรค์เจือปนเยอะมาก เพื่อนำไปสู่สินค้าหรือนวัตกรรมใหม่ๆ แบบแหวกๆเลย ไม่งั้นก็จะอยู่รอดปลอดภัยในตลาดไม่ได้อย่างเงี้ยแต่พอได้คนจากบริษัทใหญ่มามันทำสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างได้ยากนะครับ แล้วก็เรื่องของ ความสามารถศักยภาพ ประสบการณ์ รวมๆกันนะ ได้คนจากบริษัทใหญ่มาเนี่ย บางทีเขาไม่ได้เป็นคน hands-on อ่ะ hands-on ก็คือไม่ได้ทำอะไรเองด้วยมือตัวเองอ่ะคือมีองค์กรใหญ่ มีคนให้ช่วย มีคนให้มาช่วยเยอะ มีคนที่เขาต้องการให้ช่วยก็เยอะนะครับ มีฟังก์ชันการทำงานหลากหลายเต็มไปหมด หน้าที่เขาจริงๆอ่ะ ถ้าเปรียบเทียบก็คือดูแลโปรเจกต์ในบริษัทใหญ่มีคนเป็นร้อยช่วย ให้โปรเจกต์มันสำเร็จได้ แต่พออยู่บริษัทกลางหรือเล็กเนี่ยในโปรเจกต์ที่ขนาดเท่ากันอาจจะมีคนแค่หลักสิบเงี้ย แต่ในหลักสิบเนี่ยมันต้องทำกันหลายหน้าที่ทำกันหลายบทบาท เนาะมันก็เลยต้องอาศัยศักยภาพส่วนตัวของแต่ละคนเนี่ยในบริษัทกลางหรือเล็กเนี่ยสูงมากๆ คนที่อยู่บริษัทกลางและเล็กเนี่ยที่ทำหลายๆอย่างได้เนี่ยจึงมีความสามารถเหมือนเทพเลย เทพเป็ดทำได้หลายอย่างพอเราไปรับคนเก่งๆที่เราคิดว่าเก่งเขาอาจจะเก่งนะกับการอยู่บริษัทใหญ่อะพอมาอยู่บริษัทเล็กพวกนี้ก็ไปไม่ได้เหมือนกันทำไม่ได้กลายมาเป็นภาระของคนที่ อยู่ แทนที่จะเป็นตัวช่วยหรือทำให้คนที่อยู่เนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นกลับกลายมาเป็นภาระแทนก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ ตัวถัดมา ราคาค่าตัวคนพวกนี้แพงแพงเพราะมันมี branding ไงมันมี branding เพราะมันอยู่บริษัทใหญ่มาก่อน งั้นเงินเดือนมันก็จะแพงมากแล้วเวลาจะไปเอาเขามาเนี่ยก็ต้องจ่ายแพงเข้าไปอีก แล้วบางทีมันก็ไม่คุ้มเหมือนกันนะครับแล้วก็ไอคนที่อยู่บริษัทที่ใหญ่มากเนี่ยพอมาอยู่บริษัทเล็กเนี่ยพวกนี้จะมีนิสัยเสียอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราต้องระมัดระวังก็คือมันจะมีอีโก้ค่อนข้างเยอะมันมีความ over confidence ก็เยอะเหมือนกันคือชอบพูดว่าเมื่อก่อนเคยทำอย่างนี้เมื่อก่อนตอนอยู่ที่บริษัทเก่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไอ้พวกเนี้ยชอบ เอาความสำเร็จในอดีต มาข่มขู่คนในปัจจุบันหรือเอายึดโยงความสำเร็จในอดีตเนี่ยมาเป็นอัตราให้ตัวเองทำให้ตัวเองไม่เปิดรับกับการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเรียนรู้กับสิ่งใหม่ กับบริษัทใหม่เป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือเป็นด้านที่มันเป็นลบเหมือนกันนะครับที่อยากให้เห็นว่า เวลาเราจะเลือกรับใครเนี่ยมาเป็นลูกน้องก็ดีเนี่ยจริงๆผมไม่อยากจะบอกว่าห้ามรับจากบริษัทใหญ่ห้ามรับจากบริษัทชื่อดังแต่เวลาเราจะรับจากบริษัทไหนก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่เราต้อง ตัดออกไม่ควรจะอยู่ในเงื่อนไขของการเลือกคนก็คือว่า จะสนใจ ว่าเขาอยู่บริษัทอะไรก่อน เขาจะมาจากบริษัทไหนก็ได้ เปิดกว้างเอาไว้แต่เขาเรียกว่ากติกาที่ควรใช้ในการเลือกใครสักคนมาทำงานกับเราเนี่ยมันควรจะมองที่ศักยภาพของคนคนนั้นมากกว่า เขาจะทำได้จริงหรือเปล่าเขามีความรู้ตรงนั้นจริงหรือเปล่าเขามี ความสามารถที่จะมาทำงานกับเราได้ไหมกับทีมงานเราได้ไหมกับองค์กรเราได้ไหมให้ไปดูตรงนั้น อย่าไปดูแค่ เปลือกอย่างเดียวผมว่าการทำงานนะมันคือ หลายคนโชคดีอยู่บริษัทใหญ่อะแต่ว่าก็ต้องบอกกันตรงๆว่าคนที่อยู่บริษัทใหญ่ก็ไม่ใช่คนทำงานดีแล้วก็คนทำงานเก่งทุกคนนะ คนที่อยู่บริษัทใหญ่อะมันอาจจะโชคดีเข้าไปได้ ด้วยเงื่อนไขอะไรก็ไม่รู้แหละอาจจะมีแต่ว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าการที่เราไปจะดึงคนจากบริษัทเหล่านั้นมามันจะการันตีว่ามันจะใช่ทุกคนก็ไม่ถูกนะครับ กลยุทธ์ในการเลือกคนเข้าทำงานผมถึงบอกว่าให้ปลดล็อกไปเลยอย่าไปดูว่าเขามาจากบริษัทไหนให้ดูคอนเทนต์ของคนคนนั้นที่เอามานำเสนอดีกว่า และก็เช็คให้ละเอียดให้ดีที่สุดเท่าที่เวลาพึงจะมีได้ว่าไอ้คอนเทนต์เหล่านั้นที่เขาเขียนในเรซูเม่หรือเขาโม้ให้เราฟังในช่วงสัมภาษณ์เนี่ยมันจริงหรือเปล่า มันใช่หรือเปล่า เพราะถ้าเราตัดสินใจไปแล้วเนี่ย เข้าสู่กระบวนการทดลองงานเนี่ย มันก็ควรจะต้องเป็นไปตามสิ่งที่ ใช่สิ่งที่เป็นสิ่งที่ตามจริงเนาะให้มากที่สุด ไม่งั้นเนี่ย ปล่อยให้เขาผ่านเข้ามาทดลองงานแล้วไม่ใช่อีกมันก็จะเสียเวลาอีกกลายว่าก็ต้องให้เขาออก หรือเขาอาจจะทนไม่ได้ต้องออกไปเอง แล้วก็ต้องมารับคนใหม่มาแทนเนี่ยซึ่ง การทำธุรกิจนะครับ เราไม่ได้มีเวลามากพอจะมาแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้เนาะดังนั้น ให้ความสำคัญ เฟ้นหาคนที่ใช่ ให้ได้มากที่สุด เท่าที่เราจะหากระบวนการ มาเป็นหลักประกันได้นะ เพราะว่ามันจะได้เป็นปัญหาน้อยลงหลังจากที่เขาเข้ามาร่วมงานกับเราแล้วนะครับ เรารับใครมามันอยู่ที่ คอนเทนต์ของคนคนนั้น และต้องอยู่ที่เราซึ่งเป็นคนรับด้วยนะครับ ว่าเราจะช่วยเขาคนที่เรารับเข้ามาแล้วเนี่ย ให้สามารถสร้างผลงาน ให้สามารถเอาศักยภาพออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ด้วยหรือเปล่านะครับ นี่แหละฮะ เรื่องของการรับคน ไม่ใช่ว่าคิดแล้วว่ารับมาแล้วจบนะ รับแล้วต้อง เปิดพื้นที่ช่วยเหลือเขา ให้เขาสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามฟังกันนะครับ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ติดตามกันได้ครับกับ The Practical Life ทุกวันศุกร์บ่าย 2 โมงครึ่งโดยประมาณ ที่นี่ FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวครับ สวัสดีครับ
The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106